เริ่มแล้วเราเริ่มกันเลยจ้า
แล้วเดี๋ยว3 ทุ่มมาเจอกันกับ challenge สุดปัง
เงินทองจะไปไหนเสีย
ใช่
สวัสดีทุกคนนะคะ มาแล้วกลุ่มปิด
มาไวแท้ ไล่เลยแหละนะ
ฟิลิปปิ
ไปเธอนั่งไปเลยเดี๋ยวฉันปักไอ้นี่ก่อนแป๊บนึง
นส์
โอ้ชาลอต
เหนื่อยเหมือนกัน มาเร็ว กลุ่มปิดฟิลิปปินส์จ้าพ่อแม่พี่น้องอาติมา
เออลืมตั้ง status ว่ะ
ฮะ กลุ่มปิดฟิลิปปินส์แล้วจ้า คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ ก็คือ299
ใช่
299พิมพ์มาอย่างเดียวไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
ระบบดูด
จบจวบ
จัว วบวบ
นี่
ระบบดูดที่รักพิมพ์299กันแล้ว กลุ่มปิดฟิลิปปินส์แล้วอยู่กับพวกเรา15นาทีนะจ๊ะ และเดี๋ยวเราจะย้ายไปไลฟ์ใน TikTok ช่องทางของชาลอตและช่องทางพี่ฟ้าเราจะมา
เป็น challenge
battle ขายของกัน
อุ้ยเป็นอีกหลอด battle กันนะ
วันนี้อิงลอตจะ
ครั้งแรกเลยมั้ง
battle ขายของกันนะ ซึ่งจะมีน้องๆ ปี 2023 นะคะ มาร่วมทีมชาลอตแล้วก็ร่วมทีมพี่ฟ้าด้วย หลังจากเราไลฟ์กลุ่มปิดฟิลิปปินส์นี้เสร็จนะจ๊ะ เจอเลย
แล้วเขาเลือกทีมยังไงอ่ะ
เขาเลือกไว้แล้วว่ามีใครอยู่ทีมใครก็ต้องไปรอดู
ก็เธอเลือก
เอ้า
กันเอาเองนะจ๊ะว่าใครจะได้แต่ว่าตอนนี้หลังจากที่เราเสร็จภารกิจแล้วฝากรายการอิงฟ้ามหานะเธอด้วย EP 6 มาแล้วกับคุณไอติม ไปดูว่า เขาจะถามอะไร พี่ฟ้าจะถามอะไรนะคะ ในรายการอิงฟ้ามหานะเธอช่องวีดู YouTube ฝากด้วยนะคะทุกคน
พี่ฟ้าปิดหน่อยปิดหน่อยหน้าอก
แต่ตอนนี้นะคะพิมพ์มาก่อน299นะคะ
299พี่มาเลย แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะทุกคนว่าเดี๋ยวหลังจากจบไลฟ์นี้เราจะมีการไลฟ์ TikTok ขายของนะ Best Seller แข่งกันระหว่างอิงลอต
อิงอิงพาซ่า
ก็ไปดูได้
อิงอิงพาซ่ากับน้องชาพารวย
ใครจะชนะ
หักรวย
แหม
กูละปวดหัว
299พิมพ์มาก่อนเร็วอะไรอยากเป็นอะไร
ปวดหัววันนี้แบบว่ารู้สึกไม่สบายฝนตก
พอไม่ รักกันก็จะให้รักกันพอรักกันก็จะแยกกัน
เธอมีแต่ฟอง
ขอสารอดได้ไหม
299พิมพ์มาเลยกลุ่มปิดฟิลิปปินส์มาเร็วไม่พูดเยอะ
ขอกล้ามารัวเลย For Interfan you can buy at line at นะคะ at Miss Grand จ้าน
กินเยอะๆกินเยอะๆผมจะลื่นหน่อย299พิมพ์มากลุ่มปิดติดตามพี่ฟ้าติดตามมิสแกรนด์มา2
ขนมหมดละจ้า
ปีถึงจะไม่ได้ไปเจอนานๆแต่ชอบมากๆงั้นซื้อกลุ่มปิดได้เลยนะคะดูพี่ฟ้าได้เนาะที่ฟิลิปปินส์ในคอนเสิร์ตนะคะ
แล้วว่ามันไกลไปใช่
เออ
เนี่ยแล้วก็หลงก็เก่งกันออกมาอย่างเงี้ย
ใจตรงกันว่ะ ซื้อกลุ่มปิดกันหน่อยเร็วชาวไทยที่ไม่ได้ไปหรือว่าชาวไทยอยากไปก็ได้นะ
คุณเต้ยน้ำให้ลูกสาวได้ยังลูกสาวหิวน้ำ
กินเยอะๆกินน้ำเยอะๆกินน้ำเยอะ
เอ้ยอันนี้ไม่อันนั้นอะ
ลูกสาวทานน้ำอัดลมไหมจ๊ะ
กลุ่มปิดฟิลิปปินส์นะคะ
ทานน้ำอัดลมไหมลูก
299 หรือว่าจะไปที่ Line แอดก็ได้ถ้า Line แอด Miss Grand เนี่ยจะเป็น 320 นะคะ แต่พี่ฟ้าก็เลยแนะนำว่าถ้าอย่างนั้นที่รักแบบว่าพิมพ์ 299 ดีไหม จะได้เป็นระบบดูดนะคะ แล้วก็ชำระโอนได้เลยนะคะ ทางเพจ Miss Grand Thailand
แล้วก็รอแอดมินตอบแอดมินมีคนเดียวนะคะใจเย็น
ทุกคนขั้นตอนการ F นะ
ทำยังไงคะคุณแชมป์มาบอกซิ
ไปทักเพจก่อนถ้าเกิดใครยังไม่เคย F ทักเพจก่อนหรือใครถ้าเกิดเคย
ไม่
F แล้วไม่ต้องทักมา F หน้าไลน์ได้เลย2พิมพ์29แล้วโอนบัญชีที่ปักหมุดนะบัญชี 140272972 7ธนาคาร SCB
แม่งจำได้เลยอะ
บริษัทดิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนไลฟ์บ่อยจำได้เลย แล้วหลังจากนั้นส่งสลิปให้แอดมินเดี๋ยวแอดมินส่งลิงก์ให้นะแจ๊ะ
เรียกง่ายๆว่าระบบไม่ดูดเราดูดเองจบ
เปลี่ยนเคสอีกแล้ว
ใช่
299 เร็ว
ซื้อแล้วขอบคุณค่ะพิมพ์มาเลย299 299 Interfans you guys can buy our closed group for Philippine concert 299 299 type 299 and pay รับบัตรเครดิตแล้วนะคะ
299ค่ะไม่ใช่229
ก็299ไง
นี่ไม่เขาพิมพ์มา229ฉันบอกเขา
เนี่ยชอบแชมป์อะชอบดุหนูแบบนี้ไม่รู้เป็นอะไร
ไม่ได้ดูเธอฉันบอกคนในไลฟ์
มีแต่คนชอบดุหนูเดี๋ยวนี้
ใคร
พี่ฟางไง
ก็เราดื้อไง
กลุ่มปิด
เราดื้อตรงไหน
แล้วเราดื้อก็ต้องโดนดุไงโอ้โหแสงแม่งจ้าจ้าจัด
ฟิลิปปินส์
อุ๊ย
น่าเหี้ย
แต่แบบจ้า
ไม่แต่มันก็ได้อยู่กล้องนี้มันเหมือนได้ใส่ฟิลเตอร์เดี๋ยวมันไม่ชัด
ได้
แล้วหนูดื้อตรงไหนหนูไม่ดื้ออะไรเลย
ข้าวไม่กิน
ก็ไม่หิวอ่ะ
ดีลงอีกนิด
เออทำไมพักนี้กินข้าวน้อย
ก็ดื้อไง
ก็ไม่หิว
นี่ไงดื้อ
เด็กดื้อต้องโดนอะไร โดนด่า โดนอะไร โดนซื้อกลุ่มปิด299มาเลย พิมพ์มาหน่อยเร็วได้ไหมพิมพ์มาหน่อยเนาะ299นะ
มิสแกรนด์พะเยาบอกว่าอะไรนะ
ไม่ค้างอ่ะ
F1 อันไหน
ดื้อแบบอะไรนะ
อุ๊ยไม่
อ่านไม่ทัน
ดื้อ แบบน่ารักไหมอ๋อไม่ใช่ ใกล้ขนาดนี้จะใจแอดโอ้แอดเอ้ยอ่านไม่ออก
อ่านไม่ออก
คอมเมนต์มันเร็วมากขอโทษนะคะมิสแกรนด์พะเยา
เอ้ยมีคนพิมพ์ 399ด้วยอ่ะ ขอบคุณค่ะสลับติ๊บ
299 พอ
ดูผมตรงนี้ดิมันเป็นหงอนไก่อ่ะไม่ชอบเลย นั่งดีๆสิ
หนูเอาเลยเปล่า
เอามาดิมา มีอะไรกินบ้างตอนนี้เอามาป้นหน่อย
คนแล้วนะเริ่มปฏิบัติการยิงปลาละ
แล้วเมื่อไหร่จะปล้นใจหนูอ่ะ
โอ๊ย
ไอ้ฟ้าเลยไปหมดเลยกับบ้านได้เลยลูก ทัว
ไม่ได้สปอน
299พิมพ์มาเลยที่รัก299เท่านั้นนะคะกลุ่มปิดฟิลิปปินส์อิงลอตนะคะวันที่22 23 24นะคะ
แต่คอนเสิร์ตคือวันที่23นะคะ
คอนเสิร์ตก็คือมีทั้ง meeting มีร้องเพลงมีกิจกรรมต่างๆให้ทุกคนได้ดูนะคะ
เรียกได้ว่าเป็น fan meet คอนเสิร์ต fan meet มินิคอนเสิร์ตนะคะฟังให้ชัด
อยากไปด้วยจังเลย
fan meet มินิคอนเสิร์ตไม่ใช่คอนเสิร์ตจัดเต็มแบบรูปแบบคอนเสิร์ตเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามา
คาดหวัง คือเหมือนเป็นแบบงานหลักๆคือเป็น
ดูถูก
fan meet in มะนิลา
แล้วก็ไปร้องเพลงให้เขาฟังนั่นแหละ
ใช่ไปทักทาย say hello Mabuhay แล้วก็ร้องเพลง
แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยเซอร์ไพรส์จริงๆที่เราไม่สามารถพูดได้แต่ว่าชาวจริงอันนี้จริงชาวฟิลิปปินส์กรี๊ดแตกแน่เซอร์ไพรส์จริง
จริงเหรอ อ๋อฉันรู้ละ
ๆใช่ ใช่ใช่299
15 นาทีนะทุกคนเร็วพิมพ์299กันก่อนระบบจะได้ดูดนะ
299 2เอามะม่วงป่ะมะม่วงที่เขาเอาไว้เนี่ย
ไม่เอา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 เลย
หนูต้องนั่งแบบนี้จะได้บังด้วย
11,100คนดูจ้า29มาหน่อยจ้ากลุ่มปิดฟล
ก็หันไปหาพี่
มินิคอนใช่
พิน
มีเซอร์ไพรส์ด้วยเอาจริงนะเซอร์ไพรส์ที่
เดี๋ยวตอนนี้เขาจะรู้ละ
คนจะต้องอึ้ง
เอามันหันไปไหนวะ
ทุกคนใครจะซื้อใน LINE @320 นะราคามันจะต่างกันนะจ๊ะ
แล้วมันก็จะค่อยๆหมุนหมุนหมุนไป
มินิคอนคะยูนิคอนไหมคะ
มันหมุน auto
เอาเหรอ
เป็น
ของ99
อ๋อ9
15 นาทีนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไป
ไป battle กัน
ไลฟ์ เราจะ battle กันระหว่าง
โอ้ย 299เยอะมากเลยนะเนี่ยเกิน100กว่าคนแล้ว
7 นาทีแล้ว
7 นาทีแล้ว
เกิน100 กว่าคนค่ะแล้วถ้าบอกว่าได้ไม่ถึง 10คนนะเดี๋ยวจะโดนตี
อีก 9 นาที
ฉันไม่ได้พูดสักคำเลยชาลอตเนี่ยเดี๋ยวหาทัวร์ให้ฉันลงตลอด
อีก9 นาที
299พิมพ์มาเลยกลุ่มปิดฟิลิปปินส์นะคะ fan meet มินิคอนเสิร์ตอิงลอดที่นู่นนะคะวันนี้ฟิงงานยุ่งมากเลยเขาบอกให้กำลังใจฟิงหน่อยสิ
วันนี้ฟิงงานยุ่งเป็นกำลังใจให้นะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ
พี่ก็หามาให้แบบ
เร็วที่รักคนละ299 299แล้ว
ไลน์นี้จะรักกันนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเราต้องแบ่งทีมกันแล้ว
ไม่เอาไม่อยากแบ่งเรายอมแพ้เธอก็ได้นะ
กีดกันด้วยพื้นฟ้าสะดุ้งหรือจะฝ่าไป
เดี๋ยวหนูยอมแพ้เอาปะ
กีดกันด้วยภูผาสูงฉันหลับตาฉันไม่หวั่นไหว
กีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ใช่ไหม
เริ่มเจนตามละ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
เอาเร็ว299ก่อนกีดกัน
หรือว่าเราจะร้องเพลงนี้กันดี
F แล้วโอน F แล้วโอน F แล้วโอน
แต่เรายอมแพ้เอง
สวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณทาวิน
เอา
อุ้ย
ของฉัน
ขอยืมหน่อยจะเข้าซาฟารีมีหนังโป๊ไหมเนี่ย
เท่าอะไร เดี๋ยวมาแอบดูมันความลับฉันเนี่ย
ที่รักอีกแค่ประมาณ5นาทีเดี๋ยวพวกเราจะลงไลฟ์นะคะสำหรับกลุ่มปิดฟิลิปปินส์เนาะแล้วเดี๋ยวไปเจอพวกเราในไลฟ์ battle ระหว่างไลฟ์ TikTok ของชาลอตแล้วก็ไลฟ์ของพี่ฟ้าหรือว่าช่อง น้องชาพารวยแล้วก็อิงอิงพาซ่านะคะซึ่งจะมีน้องๆปี
ใช่
2023 มาร่วมทีมกับพวกเราด้วยใครจะได้อยู่ทีมใครไปดูในไลฟ์เอานะคะ
เดี๋ยวจะมาเห็นแพ้ยกทีมชนะยกทีม
ฉันก็แค่รู้ว่ามีแต่เธอที่อยู่ในใจ
แล้วก็ฝากรายการอิงฟ้ามหานะเธอ EP 6 ด้วยนะคะใครอยากดูพี่ฟ้าสัมภาษณ์คุยกับคุณไอติมไปดูได้เลยในช่อง YouTube นะคะ
ฉันก็แค่รู้ว่ามีแค่เธอที่มีความหมาย ไม่จำเป็นต้องรู้สุดท้ายเป็นไง
สั่งได้เลยสั่งได้เลย
เธอคงยังไม่รู้ว่ามีหนึ่งคนแอบรักเธอแอบดูแลแต่เธอทำอะไรเพื่อเธอเหมือนไม่ตั้งใจ
ขึ้นจอคู่กันเปล่า ไลฟ์ใครไลฟ์มันจ้ะ
เธอได้ฟังเพลงนี้ ก็อาจจะพอได้รู้ใจกับความจริงข้างในที่มันทำยังไงก็ไม่กล้าพูดออกไป
คอนเทนต์อีกแล้ว
สักที ว่าใครที่อยู่ตรงนี้รู้ยัง
ชีวิตติดคอนเทนต์
ขึ้นคู่ได้ไหมมาถึงยังไง
ไม่ใช่ PK นะทุกคนไม่ใช่ PK เป็นไลฟ์แยก
โอ้ยปิดแขนนี้
เครื่องใครเครื่องมันเขาให้ battle แบบเครื่องใครเครื่องมัน
เป็นทีมลูกสาวกับลูกชาย
จะมีแค่บีเพียงคนเดียว และจะมีแค่บีบีเพียงคนเดียวและจะเป็นบีคนเดียวเสมอไป
ชาได้ที่แล้ว
ที่จะฝากชีวิตทั้งหมดไว้ ฟังอยู่ไหมเนี่ย
ฟังอยู่
2299มาเร็ว พิมพ์มาเร็วอย่ามาส่งมาแซวมาส่งมาแซวมาซึ้งแซวเยอะเดี๋ยวได้ซึ้งเดี๋ยวเอาเหอะ มันไม่เห็นหรือเปล่า
หมายถึงว่า battle นี่คือขายอะไรก็ได้ใช่ปะ
ใช่
ใช่
เปี่ยง
ก็เน้นเข้าไปเลยเนี่ย
ทุกอย่าง
ผลิตภัณฑ์ของตัวเองอ่ะ คนหนึ่งขายคอลลาเจนคนหนึ่งขายชาเขียว
เอาอะไร
เป็นปักกิ่ง
เดี๋ยวกลับละ
กินยำไหมลูกกินยำไหม
ไลฟ์เสร็จ เขาอยู่ไกลเกิน
299 299
4 นาทีสุดท้ายอวยพรวันเกิดหน่อยสุขสันต์วันเกิดนะคะคุณนาดา
สองวันเกิดนะครับ จะมีแค่บีเพียงคนเดียว และจะมีแค่บีบีเพียงคนเดียวและจะเป็นบีคนเดียวเสมอไป
เขาบอกว่าหน้าตาเจ้าเล่ห์มากใช่ เจ้าเล่ห์มาก
ใคร
เขาบอกชาลอตหน้าตาเจ้าเล่ห์มาก
ที่จะ
กินแล้วมันหยุดไม่ได้เนี่ยทำไงเนี่ย ทำไง
299มาเร็ว
ฟันบิ่นมาแล้ว
อันนี้สามารถซื้อได้ถึงวันไหนรู้ไหมเอ่ย
ได้เรื่อยๆ
ได้เรื่อยๆแต่ว่าใครที่ซื้อก่อนจะโดนดึงเข้ากลุ่มก่อนแต่ถ้าใคร
ถ้าซื้อใกล้ๆวันเนี่ยเดี๋ยวแอดมินดึงให้ไม่ทัน
ถ้าดึงแบบถ้าสมมติว่าซื้อ1วันก่อนอย่างเงี้ยแอดมินดึงไม่ทันแล้วก็อาจจะอดดูซึ่งจะโทษแอดมินก็ไม่ได้เพราะแอดมินมี1คน พูดจริงๆ อยากเจอมาเจอที่ฟิลิปปินส์ได้ครับหรือตามงานอิงฟ้ามหาชน2คอนเสิร์ตนะคะวันที่20สิงหาคมนี้ฝากไว้ด้วยบัตรยังคงมีอยู่เรื่อยๆ
เรื่องเวลาฉันยินดีรอแต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ใช่ไหม
ลองเข้าไปเช็คดูนะในไลน์แอด
ให้แพ้ใช่ไหม
299เต็มเลยอ่ะ
ก็คนมันคิดถึงอยากให้เธอมาหา อยากจะมีเวลาเจอกันตามงานที่เคยแค่กอดกันเท่านั้น ไม่ได้คิดจะทำอะไรอะไรที่มันเกินเลย
299 ที่รัก ถ้าระบบไม่ดูดทักแชทเองก่อนได้เลยนะคะ
ก็มันคิดถึงเธอจังรู้อะไร
รู้ปะ บางคนระบบไม่ดูดอะทักแชทก่อนเลย
แล้วเขาจะตอบเลย
ใครที่สมัครก่อนเนี่ยก็จะมีไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องของแบบว่าเข้ากลุ่มปิดช้าบางคนไปโอนแบบเข้ากลุ่มปิดช่วงท้ายๆใกล้ๆถึงคอนเสิร์ตแล้วก็ดึงช้าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราสมัครไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะก็คือ standby รอพวกเราไว้เลยแล้วก็เจอกันที่ meeting ที่ฟิลิปปินส์ครับ อะไรคือน้ำเบี้ยว
เขาเขิน
วิกกลับก่อนนะ พรุ่งนี้จะเข้าออฟฟิศ
ก็บอกว่าโอนแล้วทักแชทใช่ไหมไลน์ไม่แจ้งเตือนใช่ช่วงนี้โดนปิดกั้นฮะ
มันชื่อร้านหมูยั่ว
อ่ะ
อีกกี่นาทีอ่ะ 1 นาทีสุดท้ายครับ 1 นาทีสุดท้ายแล้ว
1 นาทีสุดท้าย
11 นาที
ทำไมสั่งน้อยจังอ่ะ
พิมพ์มาเร็ว1199ว่า299
17,000 คน
ได้อุ้ยคนนี้น่ารักมากเลยคุณกิ๊กน่ารักมากอย่าลืมไปดูอิงฟ้ามหานะเธอ EP 6ด้วยนะคะ อยากให้ดูเพราะว่ามันมีสาระมากๆสำหรับ EP นี้ ไปดูใน YouTube ได้เลย
เฮ้ย
299
อ่ะมาทุกคน ใครที่อยากจะ F กลุ่มปิดนะคะหลังจากปิดไลฟ์ไปแล้วสามารถทักแชทหาแอดมินได้เรื่อยๆเลยนะคะบอกขอเข้ากลุ่มปิดอิงลอดฟิลิปปินส์นะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่เข้ามา
F ได้
CF กลุ่มปิดกันแล้วเดี๋ยวเรามาเจอหลังจากที่ปิดไลฟ์ปุ๊บนะคะเตรียมมาดูอิงลอด Battle Best Seller นะคะใน
กับน้องๆปี 2023
TikTok กับน้องๆช่องน้องชาพารวยกับ
อิงอิงพาซ่า
ถูกต้องไปแล้ว bye
เจอกัน บ๊ายบาย
ทีมพ่อกับทีม
มีทีมน้องๆปี 23 ด้วยนะ
อยากรู้เดี๋ยวคอยมาดู